สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับซึ่งรายการของเราครับจะเป็นรายการที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านคลองเรืออำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับที่นี่ครับเป็นชุมชนต้นแบบที่คนอยู่ร่วมกับป่าครับในการประกอบอาชีพทำการเกษตรในป่าครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ผมมาที่นี่ประมาณปี 33 นะครับก็ 20 กว่าปี ปี 33 หันไปที่ไหนก็มีแต่ความโล่งเตียนและท้องฟ้ากลางคืนก็ถูกเผา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันสะท้อนทั้งทางสังคมและสิ่งแวดล้อมคือทางสังคมมีปัญหาว่าเขาสูญเสียที่ดิน ที่ดินส่วนตัวถูกธนาคารยึด ไปให้คนรวย เขาจึงหมดทรัพย์ส่วนตัวก็มาเอาทรัพย์ส่วนรวมโดยหลักการทางสังคมจริงๆแล้วไม่ผิดหรอกครับแต่ว่าในหลักทางนิเวศแล้วเรามีป่าเหลือน้อยเกินไปที่จะให้ใครมาเอาไปของส่วนตัว ปัญหาเหล่านี้มันส่งผล ทั้งประเทศ จน มีความคิดกันว่าเราจะแก้ปัญหา เรื่องแบบนี้ด้วยวิธีอะไร เมื่อเราไม่เชื่อวิธีคิดและทฤษฎีเดิมที่มันล้มเหลวก็มาคิดวิธีใหม่ที่มัน แตกต่างกัน เรียกว่าวิพาทวิธีต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็คือ เราเริ่มทำในพื้นที่หลายพื้นที่ ทำแบบนี้ สร้างพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราไม่ต้องแต่งชุดราชการ ไม่ต้องแบกปืน สร้างให้เป็นนักพัฒนาแล้วก็ไปดูแลคนในชุมชนที่บุกรุกป่า เพื่อไม่ให้คนทำลายป่า เราไม่ได้ไปดูแลป่าไม่ให้คนทำลาย แต่เราไปดูแลคนไม่ให้ทำลายป่า จึงเกิดฐานคิดของโครงการคนอยู่ป่ายัง ขึ้นมาเป็นการพัฒนาคนเพื่อจะไม่ให้บุกรุกทำลายป่า แล้วก็ เราประสบความสำเร็จว่าคนเข้าใจแล้วหันมาดูแลป่าร่วมกับเรา ยกตัวอย่างเช่นการปลูกหมาก ซึ่งผมเป็นคนแรกๆที่มากระตุ้นให้เขาปลูก ตอนแรกเขาก็งงๆว่าปลูกทำไมเมื่อก่อนปลูกไว้เพื่อกิน ตอนนี้โครงการคนอยู่ป่ายังแต่ละบ้านมีรายได้จากหมากไม่ต่ำกว่าครอบครัวละแสนสองแสน จากหมาก แล้วก็หมากสามารถอยู่ร่วมกับพืชอื่นได้ นั่นในทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เขามีทางเลือกมาก เช่นการทำท่องเที่ยวเพราะป่าเขาสมบูรณ์ เขามีอาหารการกิน แล้วก็ที่สำคัญ มากกว่านั้นก็คือเราทำเรื่องหนี้สินของเกษตรกร ทำให้มีกลุ่มออมทรัพย์ และทุกคนปลูกต้นไม้ไว้ในความยั่งยืน ทุกคนไม่เป็นหนี้นอกระบบ สร้างกลุ่มออมทรัพย์กันขึ้นมาด้วยตัวเอง แล้ววันนี้เหมือนชุมชนคนอยู่ป่ายางบ้านหลังตาง จากเดิมพี่น้องชาวอีสานมาอยู่จำนวนมาก ยากจน วันนี้มีรถปิกอัพเกือบทุกบ้าน แล้วก็ไม่เป็นหนี้ ซึ่งเราคิดว่าในรูปแบบความสำเร็จทางนิเวศก็รักษาป่าได้ ทางสังคมก็ทำให้สังคมที่นี่ยั่งยืน แล้วก็ปกป้องตัวเองที่จะอยู่กันต่อไป และในทางเศรษฐศาสตร์เราก็เห็นชัดว่า เมื่อมีรากฐานที่ยั่งยืนมีรายได้ที่พอสมควร ก็อยู่ในฐานความพอเพียง
จริงถามว่าวันนี้ พวกผมมีรายได้ไหมมีรายได้ มีรายได้ก็มาจากที่ในสวน ทีนี้ ผมมองผมคิดเอาเองว่า ถ้าชาวบ้านมีรายได้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าชุมชนไหนก็แล้วแต่ จะให้ความร่วมมือ ชาวบ้านจะให้ความร่วมมือกับส่วนรวมเป็นอย่างดีเลยเพราะเขามีรายได้ ถ้าไม่มีรายได้ทุกคนก็ต้อง แย่งชิง ทำหากินกันแต่ว่าถ้าทุกคนมีรายได้ ถ้าทุกคนมีรายได้เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะคุยเรื่องอะไรก็ได้เพราะ ทุกคนเห็นปัญหาเหมือนกัน
อย่าลืมว่าพื้นที่โครงการนี้เป็น เขตที่มีต้นน้ำลำธารชั้น 1A นะครับเป็น ก็เลย ป้องกันการบุกรุกโดยการ ปลูกต้นไม้ทดแทนเผื่อไม่ต่อไประยะยาวเราไม่ต้องไปบุกรุกต่อไปโดยผสมกับพืชเศรษฐกิจไม่ว่าเฮาะทุเรียนพวกนี้นะครับกาแฟก็เสริมไปในสวน ก็เลย โดยการจัด พืชที่อยู่ร่วมกันได้นะครับคืออยู่ร่วมกับพืชเศรษฐกิจได้ ก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องหยุดยั้งจะใช้ไม้เพื่อการก่อสร้างบ้านก็ต้อง ขออนุญาตแล้วจะมีมูลค่าเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยครับเป็นรายได้ เสริมอีกด้านหนึ่งโดยชาวบ้านเองก็ไม่ต้องไป บุกรุกป่าสงวน อีกต่อไปนะครับ เป็น ที่มองแล้วเป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนเกาะพิทักษ์ครับซึ่งที่นี่ครับมีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงทะเลครับโดยการใช้ EM Ball ครับหรือ Effective Microorganism ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ชุมชนเกาะพิทักษ์เป็นชุมชนที่ใส่ใจดูแลผลกระทบด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะหากสิ่งแวดล้อมโดยรอบเกาะถูกทำลายแล้ว นักท่องเที่ยวที่เคยมีเป็นจำนวนมากก็จะหายไป ดังนั้นชาวชุมชนเกาะพิทักษ์จึงให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศภายในเกาะ ส่งผลให้ชาวชุมชนเกาะพิทักษ์หาวิธีที่จะรักษาความสะอาดของเกาะและดูแลความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมรอบเกาะไว้ โดยพบว่าจากการที่ชาวบ้านทำอาหารล้างจานในแต่ละครัวเรือนนั้น มักจะเทน้ำล้างจานทิ้งลงบนดิน ซึ่งผลต่อมาก็คือทำให้ดินและน้ำเสียจนเกิดกลิ่นเหม็น อีกทั้งสิ่งก่อสร้างรอบเกาะทำให้การระบายน้ำนั้นค่อนข้างลำบาก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการที่มีน้ำขึ้นน้ำลงนั้น ส่งผลให้ดินทรายบริเวณนั้นมีกลิ่นเหม็นได้ง่ายด้วย เนื่องจากเวลาน้ำลง ก็มักจะดึงน้ำที่ยังขังอยู่ตามใต้ชานเรือนให้ออกไปบริเวณริมหาดและเรื่อยไปลงทะเล ชาวชุมชนเกาะพิทักษ์จึงหาวิธีเพื่อดูแลจัดการเรื่องนี้ EM Bond หรือจุลินทรีย์ที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย จึงเป็นอีกทางเลือกในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และรักษาท้องทะเลของชาวชุมพรให้สะอาดสวยงามต่อไป
คือจริงๆจุลินทรีย์ในโลกนี้มีประมาณ 2,000 ชนิดไม่เกินจากตรงนี้แหละนะฮะดังนั้นจุลินทรีย์ 2,000 ชนิดมันมีจุลินทรีย์ดีๆอยู่ประมาณ 3 ไม่ถึง 80% นะประมาณนี้ประมาณ 80% นะ ดังนั้นจุลินทรีย์ของจุลินทรีย์ดีๆมันแบ่งเป็น3กลุ่มมาเลคติกเลคโตบาซิลลัสและสังเคราะห์แสงเนี่ยไอ้3ตัวนี้มันจะดูแลเรื่องของเป็นจุลินทรีย์ตัวดีนะพอเป็นจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยของเน่าของเสียตูมปุ๊บเนี่ยเรามาคิดต่อว่าถ้าของเน่าของเสียเป็นเชื้อโรค ถ้าเป็นเชื้อโรคเอาตัวดีไปข้าวใส่ได้ไหมดังนั้นคนเกาะพิทักษ์เลยมานั่งคิดต่อว่า ถ้าเราเอาจุลินทรีย์ไปช่วย ในทะเลเนี่ยฟื้นฟูมันได้ไหมเราก็ทดลองทำก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์มนัสผมก็ว่าอาจารย์มนัสท่านเก่งเรื่องจุลินทรีย์ด้วย EM Bond ตัวนี้ ท่านได้สอนผมให้ทำหลังจากนั้นผมก็ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่นที่ต้นกำเนิดของจุลินทรีย์ที่เขาคิดตรงนี้และหลังจากนั้นผมมาทำทดลองทำที่เกาะพิทักษ์ พอทดลองทำจากที่เอาขยะที่เน่าเสียเรามาหมักขยะโคลนเน่าโคลนเสียทำเป็น EM Bond มาใส่กันเนี่ย หลังจากนั้นไม่เกิน1 เดือนนะโคลนเน่ามันกลับมันเป็นโคลนหมักพอโคลนหนักแพลงต้นไรแดงเริ่มเข้า มันเห็นผลเลยแพลงต้นไรแดงเข้ามาปุ๊บสัตว์เล็กสัตว์น้อยเข้ามานะพอเราเห็นผลตรงนี้ตูมปุ๊บเนี่ยคนเกาะพิทักษ์ก็เริ่มทยอยกันทำดังนั้นกฎระเบียบที่เกาะพิทักษ์เนี่ยจะใช้แบบนี้หนึ่ง ห้ามทิ้งเศษขยะลงทะเลก่อน นะจุลินทรีย์ต้องทำทุก7 วัน ทำทิ้งลงในทะเลตั้งแต่ EM น้ำตั้ง EM น้ำด้วยนะจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพที่ทำ EM น้ำขยายขึ้นมาเททิ้ง ตรงไหนที่เป็นน้ำเนี่ยเราใช้ EM บอลนะ ดังนั้นคนเกาะพิทักษ์ต้องทำเรื่อง EM บอลทุกคนใช้เวลาเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย7 วัน ปล่อย7 วันปล่อย7 วันปล่อยใครออกทะเลตูมปุ๊บเนี่ยถ้าไปออกทะเลปุ๊บต้องมีจุลินทรีย์ในเรือของเขานะทิ้งก้อน2 ก้อน3 ก้อน4 ก้อนเราจะมีจะทำกันแบบนี้
และตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับคุณลุงจิตเกาะพิทักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณลุงจิตนะครับ ถือว่าเป็นตชดที่มาช่วยงานที่นี่ครับ วันนี้เราจะมาทำ EM บอลกันนะครับ เดี๋ยวให้คุณลุงจิตอธิบายให้ฟังว่า อุปกรณ์ที่ทำมีอะไรบ้าง
ครับผม อุปกรณ์ที่สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราเอาน้ำสาวข้าวนะครับ หรือว่าน้ำที่ล้างข้าวสารนะครับข้าวเหนียวก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีจริง ๆ ก็ เอาน้ำประปาก็ได้นะครับ หรือน้ำ บ่ออะไรก็ได้นะครับ เอามาใช้นะครับ
อืม
แต่น้ำประปาต้องทำให้ตกตะกอนสัก2 คืนก่อน เพราะมันมีคลอรีนอยู่ใช้ไม่ได้
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ต่อไปก็มีกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นรสหวาน มีรสหวานนะครับ แล้วก็มี EM นะครับ มี EM นะครับส่วนผสมนะครับเราก็ เอากากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลมาใส่น้ำซาวข้าวนะครับ สมมุติว่าน้ำซาวข้าว1 ลิตรนะครับ ก็ใช้ EM 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ EM นะครับก็1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ มาเกาะพิทักษ์นะครับ มาเที่ยวก็ต้องได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับ
อืมครับ
นะครับ ครับเมื่อเราปิดฝาเลยครับ ก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ
อืม ครับเสร็จแล้วครับ
ครับเมื่อเราเขย่าแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งไว้ประมาณ7 วันนะครับ <coughs> ให้เราสังเกตนะครับ เมื่อเราตั้งไว้7 วันกระป๋องมันจะแข็งนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ มันจะเป็นขวดแบบนี้มันจะแข็งนะครับ
อ๋อใช่
ก็เรามีส่วนประกอบนะครับ ในการทำเยี่ยมบอลนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
ครับ มีดินนะครับ ดิน มีดินอยู่2 กิโลนะครับ แล้วก็มีรำข้าวนะครับรำข้าวก็ประมาณ2 กิโลเหมือนกันนะครับ แล้วก็โดโลไมต์นะครับ ก็ประมาณ2 กิโลนะครับ แบบนี้นะครับ ลอง แรงๆไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณชาญณรงค์ครับหรือเจ้าของสวนเต็มรักครับซึ่งที่นี่ครับมีการทำการตลาดครับของการปลูกผักสลัดและก็ผักสวนครัวครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ที่มาที่ไปนะครับผมก็ประมาณ 6061 เนี่ยเราเริ่มให้คนงานลองปลูกทานเอง ทีนี้พอปีประมาณ 61 เนี่ยงานก่อสร้างมันก็เริ่มเบาลงนะครับก็มีคนงานหลายๆคนที่ต้องสลับกันออกทำงาน ผมก็มองเห็นว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนงานมีอะไรทำโดยที่ไม่ต้องเดินทางไม่มีค่าใช้จ่ายก็เลยมองเห็นเศษวัสดุที่ยังเหลืออยู่ในไซต์งานก่อสร้างอะครับก็เลยค่อยๆให้คนงานทำโรงเรือน ไม่คิดจะปลูกใหญ่โตแต่ว่าให้คนงานได้ทำเพื่อให้มีทานทั้งปีอะครับผม อันนี้คือเริ่มเอาจริงเอาจังแล้วครับผมทีนี้พอมาปี 62 63 ก็จะเกิดภาวะวิกฤตโควิด ก็เลยเอ๊ะสิ่งที่เราทำมามันเหมือนจะดีละ งานก่อสร้างก็ เริ่มไม่มีละผมก็เลยถ้างั้นเราไปทางนี้แหละไปทางอาหารเนี่ยแหละครับก็เลยเริ่มศึกษาอย่างจริงจังครับผม หลักๆเลยเป็นสลัด 7-8 ชนิดที่เราปลูกจะหมุนเวียนกันไปเพราะเรามีโรงเรือนอยู่6โรงครับสลัดเสร็จปุ๊บก็จะมีผักเคลซึ่งเป็น superfood อย่างที่คนทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็จะมีมะเขือเทศราชินีแล้วก็ ต้นหอมผักชี ผักสวนครัวไทยแล้วก็ผักสวนครัวฝรั่ง สุดท้ายก็จะเป็นผักตามออเดอร์ของร้านอาหารครับ ผมใช้วิธีการ survey การสำรวจตลาด อันดับแรกที่ผมไปคือผมไปดูคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ ทุกคนไปแล้วมีความสุขและใช้จ่ายเงินว่าบนโต๊ะอาหารบนคาเฟ่ เขามีผักอะไรบ้าง ผมก็มองดูว่าเอ๊ะเขาใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นสลัดแล้วก็จานก็ค่อนข้างมีราคาผมก็เลยอ่ะตัวนี้แหละที่เราจะทำส่งร้านอาหารได้ เนี่ยครับที่มาในการเลือกชนิดของผัก การตลาดจริงๆเนี่ยเหมือนอย่างธุรกิจทั่วๆไปก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์แต่สำหรับที่นี่เนี่ยทางสวนเต็มรักเองเนี่ยเราใช้ความจริงใจเป็นตัวทำการตลาดก็คือ ความจริงใจของเราคือเราทำดินเอง ทำปุ๋ยหมักเองปลูกเองดูแลเองตัดเองขายเองในนี้แล้วก็ ลูกค้าเข้ามาเมื่อไหร่ก็จะเจอพวกเราตลอดมันหมายความว่าเราเนี่ยอยู่กับปุ๋ยกับดินกับผักตลอดเวลาไม่ได้ไปเอาจากสวนอื่นมาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราเอาความจริงใจตัวนี้เป็นจุดเด่นในการทำการตลาดมันก็เลยทำให้เกิดกระแสปากต่อปากออกไปครับผม ออนไลน์สิ่งที่เราเสนอไปในออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้เสนอขายเราเสนอว่าผักเราเนี่ยเกิดจากการปลูกแบบไม่มีสารเคมีจริงๆเราก็แบ่งปันกันทานใครอยากทาน แวะเข้ามาได้ในราคาของหน้าสวนอย่างเงี้ยครับคือเหมือนอยากเอาผักให้ลูกค้าได้มีความมั่นใจจริงๆเพื่อให้เกิดการซื้อขายครับส่วนหน้าร้านเนี่ยเราใช้วิธีการ แบ่งปันคนรอบข้างเนี่ยผมให้ทุกท่านก่อนแล้วก็เกิดจากการเล่าสู่กันฟังปากต่อปากประมาณนี้ครับ ถ้า ให้มองจุดเด่นของสวนเต็มรักผมว่า มันถ้ากับ สวนอื่นที่ปลูกแบบ ปลอดสารเคมีผมว่ามันใกล้เคียงกันแต่จุดเด่นที่ผมคิดว่าของเรามีเป็นจุดเด่นจริงๆและจุดแข็งจริงๆคือเราจริงใจกับผักเราอยู่ตลอดเวลาอยู่กับผักตลอดเข้ามาต้องเจอผมเจอคนงานเราให้ความรู้ให้คำแนะนำ ตัดผักสดๆเองเนี่ยครับผมว่าจุดแข็งของเราคือตัวนี้ที่จะสามารถสู้กับคู่แข่งขันได้ณปัจจุบันนี้ครบ5ปีนี้คือผักไม่พอขาย ผักไม่พอขาย ผักลูกค้าซื้อทานปลีกยังพอมีบ้างแต่ถ้าร้านอาหารต้องจองข้ามเดือนครับถึงจะพอขายเพื่อให้ทันต่อการ ขายเพื่อต้องการความต้องการของลูกค้าเนี่ยใช้วิธีการเพิ่มพื้นที่เอาครับมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำได้ครับ การต่อยอดธุรกิจปลูกผักเนี่ยสุดท้ายแล้ว มันคง เราทำต้นน้ำอยู่แล้วครับพี่ความต่อมาผมอยากต่อยอดเป็นสัก กลางน้ำก็คือการนำผักของเราเนี่ยมาทำเป็นอาหารที่มีคุณภาพ เพื่อออกสู่ผู้บริโภคอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มทำแล้วก็คือเรานำผักเนี่ยมาทำอาหารอย่างเช่นตอนนี้เราทำเส้นบะหมี่จากผักเคล เราทำน้ำซุปจากเคลพวกนี้ครับผม
ในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมพาคุณผู้ชมไปที่สวนออร์แกนิกครับซึ่งสวนที่นี่ครับได้มีการผลิตแหนแดงครับเป็นเชิงธุรกิจครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าขั้นตอนในการผลิตแหนแดงทำอย่างไร ซึ่งแหนแดงครับเป็นพืชที่มีประโยชน์ครับสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศเปลี่ยนเป็นรูปไนโตรเจนที่มีประโยชน์ให้กับพืชครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราชมกันเลยครับ
สวนออร์แกนิกผันมาจากรากศัพท์คำว่าออร์แกนิก หรือว่าอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเน้นเกษตรอินทรีย์ถูกไหมคะก็คือเป็นออร์แกนิกหลายคนก็บอกว่า แหนแดงทานได้เหรอทานได้เพราะว่ากรมวิชาการเกษตรนะคะ confirm เลยว่าทานได้แล้วพวกเราก็พากัน ทำทานแต่เราอยู่บ่อยๆแล้วก็เบื่อเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำทานจริงๆแล้วให้เรามองดูว่าเขาเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะไม่ว่าจะไปชุบแป้งทอดเอาไปทำยำนะคะกินกับน้ำจิ้มก็กินเป็นผักอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาเป็นผักประเภทหนึ่งแล้วก็ได้โปรตีนด้วยค่ะประมาณนั้นแต่ว่าก็คือเน้นนิดนึงว่าล้างให้สะอาดนะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรน้ำที่พอเหมาะนะคะ pH เป็นกลางแล้วก็สภาพแสงที่พอเหมาะนะคะแล้วปุ๋ยพอเหมาะเราจะไม่เพาะถี่ เพราะว่าถ้าไม่เพาะถี่โดยธรรมชาติของพืชอ่ะถ้ามันถี่เนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาออกไม่ได้แล้วเขาก็จะไม่กระตุ้นการยืด ไม่กระตุ้นการยืดพอมันห่างเนี่ยเขารู้ว่าเขาออกไปได้สังเกตผักบุ้งไหมอาการเดียวกันถ้ามันมีพื้นที่จะพึบแต่ถ้าไม่มีพื้นที่จะไม่แตกยอดก็คือแบบนั้นค่ะแล้วก็เราก็จะไปตบทำให้ก้านมันหักเพราะว่าธรรมชาติของเขาถ้าหักเขากลัวเขาตายเขาจะรีบแตกยอดออกมา อันนี้เป็นแหนแดงแห้งคือแหนแดงเวลาเอาไปใช้งานอ่ะไม่มันจะเอาไปใช้งานลักษณะแตกต่างกันบางครั้งก็จะต้องใช้สดบางครั้งก็จะต้องใช้แห้งนะคะกรณีการใช้สดเนี่ยก็คือเอาไปให้สัตว์ กินอยู่แล้วหรือว่าเอาไปโปะกับ ไปโปะกันกับไอ้กระถางดอกไม้หรือว่าเป็นคลุมดินคือถ้าต้องการที่กระตุ้น เป็นฮอร์โมนกระตุ้นการเร่งรากอะไรแบบนี้นะคะคือสดจะดีกว่านะคะแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดพืชบางพืชเนี่ยถ้าใช้เป็นสดเนี่ยจะทำให้เขา มีเชื้อราขึ้นเยอะเพราะว่ามันชื้นจนเกินไปแต่ถ้าเป็นพืชที่แบบต้องการอุ้มน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะได้ไปโปะหน้าดินเนาะแต่ถ้ามันมีที่ลมแรงเยอะนะโปะหน้าดินแล้วมันปลิวไปใช่ไหมเราก็อาจจะสับๆคุกๆให้มันจมลงดินนิดนึงเพื่อให้เขาได้ไม่ปลิวไปแล้วก็ถ้าไปจมลงดินอ่ะบอกได้เลยว่าการย่อยสลายจะเร็วกว่าที่โปะหน้าดินแต่ที่เราโปะหน้าดินเพราะว่าบางทีก็คือขุมหน้าดินกรณีที่เป็นวัสดุปลูกนะ ก็ควรที่จะเป็นแหนแดงแห้งแล้วก็พืชประเภทอวบน้ำพวกผักกาดผักอะไรที่เราเอาไปใช้แบบเนี้ยควรจะเป็นแหนแดงแห้งนะคะแล้วข้อดีของแหนแดงแห้งเนี่ยก็คือ เราใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะถ้าเราไปผสมดินปลูกเนาะ คือถ้าแหนแดงแห้ง1 กิโลนะคะใช้แหนแดงสด 10-15 กิโลนะคะฉะนั้นเวลาเราใส่นะก็คือจะได้ปริมาณที่ค่อนข้างได้เยอะกว่านะคะส่วนที่เราเอานำไปใช้นะคะก็คือ อย่างที่สวนโอแกนีน่ะก็คือช่วงนั้นเขามีการ เลี้ยงพันไม้หายากราคาแพงมากนะคะแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สเปกนัมมอสใช้อะไรอย่างเงี้ย มาห่อราก มาทำให้รากมันถ้ารากมันโตแล้วอ่ะก็คือ รากมันออกมาแล้วตอนที่เราจะไปใส่กระถางก็ต้องมีการห่อรากแล้วก็จะใช้ตัวเนี้ยเอาไปห่อรากก่อนที่จะลงและที่สำคัญ นอกจากที่จะช่วยถนอมรากแล้วก็จะช่วยให้ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้ด้วยแล้วตัวเนี้ยคุณสมบัติของเขานะ คือเขาเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ดีที่ไปช่วยปรับโครงสร้างของดินเนี่ยจุลินทรีย์ดีจะชอบมาอยู่ในนี้จะทำให้ดินบริเวณนั้นโครงสร้างดินก็ดีและได้งามด้วยนะคะ ปกติคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงใช้อยู่แล้วนะก็เอามาจากที่นี่แหละเพราะว่าที่นี่เป็นที่เริ่มต้นนะเขาก็ไปเลี้ยงใช้กับอะไรของเขาอยู่แล้วถ้าบางทีไม่พอเงี้ยแล้วก็ไปขอซื้อจากเขา <laughs> แล้วก็มาเขาก็จะมีรายได้ในส่วนนั้นด้วยและที่สำคัญเราก็จะให้ความรู้ในการเพาะเลี้ยงและการนำไปใช้ให้มันถูกต้องทำให้เกษตรกรเพื่อนบ้านเนี่ยเขาลดต้นทุนนะเขาลดต้นทุนในเรื่องของอาหารหรือเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะก็คือจะช่วยเขาในส่วนนั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณหนิงครับกันที่พอมีฟาร์มครับซึ่งคุณหนิงครับได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
แนวคิดของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่เราอะในขณะนั้นนะคะ เรายังไม่มีโอกาส ที่จะได้ทำนะคะ อาจจะด้วยเพราะภารกิจที่เรายังต้องแบกอยู่ในขณะนั้น แต่พอเรา โตมาถึงวันหนึ่ง โอกาสมาถึงจังหวะทุกอย่างพร้อม อย่างแรกที่เข้ามาในสมองเราก็คือ เศรษฐกิจพอเพียง ค่ะ เราก็ถึงได้ทำวันนี้ แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานต่อคนไทยมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ มันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆเลย อย่างที่บอกว่าตอนโควิดเนี่ย มันเป็นบทพิสูจน์จริงๆค่ะว่าทฤษฎีที่ท่านคิดมาเนี่ย ทุกอย่างเป็นอย่างที่พระองค์ท่าน ท่านพระราชทานเราคนไทยเรามาตลอดค่ะรู้สึกว่าจริงๆชีวิตเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆค่ะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะถ้าเราสุขภาพดีนะคะแล้วก็เรื่องของการให้ค่ะ เรา เต็มที่กับการให้ของเรานะคะเช่นเราไม่ขึ้นราคาเลยเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่เขาอยากจะต่อยอดจากเราอ่ะเขายังสามารถมีช่องทางที่จะไปได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากให้นะคะ ในส่วน ครอบครัว เอาง่ายๆเลยค่ะ แรกๆเนี่ยลูกก็ไม่ค่อยทานผัก ตอนนี้พอเรา มีผักทานเอง ลูกชอบทานผักมากขึ้นโดยเฉพาะสลัด นะคะอันนี้ดีใจที่สุดเลยเพราะว่าลูกเราอะ ชอบแล้วสิ่งที่ต่อยอดไปก็คือลูกอะค่ะสามารถ มองเห็น ทฤษฎีของพระเจ้าอยู่หัวอย่างเป็นรูปธรรม นะคะแล้วหนิงเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้เขาซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะมองเห็นแล้วก็ใช้เรื่องเหล่านี้ค่ะ อยู่ในชีวิตประจำวันดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อครอบครัวต่อสังคมต่อประเทศอันนี้คือสิ่งที่สูงสุดแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของสังคมก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากเป็นผู้แชร์ให้ซึ่งกันและกันนะคะ เรื่องของความรู้เราก็ให้นะคะเวลาใครมาถาม เรื่องความรู้ว่าต้องยังไงต้องทำยังไงพี่มีหลายคนที่ เริ่มธุรกิจปลูกผักอะค่ะก็มาถามเราว่าพี่หนูทำยังไงเราก็แนะนำไปค่ะเราถือว่าการให้เนี่ย ผู้ให้เนี่ย ต้องได้ค่ะได้หมายถึงว่าได้ความสุขใจได้ให้ความรู้ได้ให้ความเข้าใจกับคนอื่นเนี่ยหนึ่งว่าอันนี้ยังไงสุดท้ายอ่ะมันก็มีผลตอบกลับมาที่ตัวของเรานะคะ ลูกค้าเยอะมากๆผู้หญิงเยอะมากๆที่แบบยังมีภาระครอบครัวลูกเต้าอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วมันเป็นโควิดมันต้องอยู่บ้านเพราะฉะนั้นมันออกไปทำอะไรไม่ได้เลยมันจะต้องอาศัยธุรกิจ ที่ทำได้เล็กน้อยๆแล้วอยู่บ้านด้วย ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาชีพใหม่ของเขาเนี่ยค่ะก็คือการขายบางคนเนี่ยซื้อผักเราไปแล้วก็ไปขายปลีกเป็นต้นๆเลยค่ะเราสนับสนุนนะคะเราคิดว่าเราจะเป็นต้นทางที่ดีนะคะเป็นต้นทางที่ให้กลางทางปลายทางเนี่ยเราเดินไปได้พร้อมๆกัน หนิงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะต้องศึกษา นะคะ ต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วตลอดเวลานะคะศึกษาหาความรู้แล้วก็ทดลองหนิงก็ทดลองมาเยอะนะคะ ทดลองแล้วก็พัฒนาหนิงว่าทุกคนทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครคิดว่า อยากทำอยากปรึกษายินดีนะคะก็มาที่พอมีได้หรือว่าใครมีที่ อยู่แล้วก็อยากจะทำธุรกิจตัวนี้ ก็คุยกันได้ค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคุยกันได้เลยค่ะหนึ่งยินดีนะคะค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนหลักที่ใช้ในการดำเนินชีวิตครับเพื่อให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ